สวัสดีครับ พบกับช่องอาจารย์เพชรหมอผีคือเก่า เมื่อตอนเย็นก็ได้ใส่เบ็ดไว้ตอนที่ใส่ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องดูครับ พอดีเพิ่งออกเวรครับไปดูกันเลยครับผม นี่ครับ ถูกเลยพี่น้องถูกแล้วถูกแล้วถูกอุ้ยลื่นลื่น ถูกปลาคอครับนู่นพี่น้องเห็นบ่ครับนู่น ปลาคอครับถูกปลาคอตัวหนึ่งครับผม ปลาคอ นี่ปลาคอตัวหนึ่งครับผม ปลาคอปลาคอปลาคอ ปลาคอปลาคอ ปลาคอตัวหนึ่งครับผม พี่น้องถูกแล้วพี่น้องถูกแล้ว ตัวนี้ถูกแล้ว ถูกแล้วพี่น้อง ปลาอะไรครับ ปลาอะไรปลาอะไร อู้ปลาคออีก ปลาคออีกปลาคออีก ปลาคออีก สองตัวเลยพี่น้องนี่ ปลาคอสองตัวแล้วครับผม เบ็ดสิครับถูกบอกครับ ถึงตุ่งเลย ถูกบอกถูกปลาดุกครับผมตายเลย โอ้ปลาดุก ตายพ้นเลยพี่น้องเลย นี่ปลาดุกครับผม นี่ปลาดุกลองดูครับดูเบ็ดครับดูเบ็ด ดูเบ็ดดูเบ็ดครับผม ดูเบ็ดครับผม ปลาอะไรครับ อู้ เอ้ยหลุดครับผม ไอ้ยา โอ้เสียดายพี่น้อง หลุดทางตาเลยโอ้ เสียดายครับผมหลุดไอ้ เสียดาย หลุดพ้น มีลุ้นนี้ครับผม ตาสุดท้ายแล้วครับ โอ้ตาสุดท้ายแล้ว ตาสุดท้ายแล้ว เป็นตาสุดท้ายแล้ว ตาสุดท้าย ตาสุดท้ายแล้วพี่น้อง ไป โอ้ยเสียดาย ตัวเรือเธอเลย เสียดายพี่น้อง เป็ด 7 หลังได้3 ตัวพี่น้อง นี่ครับ พอได้กินอยู่ครับผม โอเคครับผม เจอกันพรุ่งนี้ครับ เจอกันตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ